ยามใดเซาขี้เซาเยี่ยวใส่เรือนจั่งเข้ามาในเรือน แก้ไขตัวเจ้าของได้ก่อน อย่ามาตีหน้าเศร้า คันเว้าหันหน้ามา ยามบอกเบียนหน้าหนี ไปไสบาดนี่ มาแม่ ติม มักขี้มักเยี่ยวใส่เรือน ปานนั้นอยากเข้าในเรือน แก้ไขนิสัยเจ้าของได้ก่อนจั่งเข้า ต้องเฮ็ดหน้าเศร้าๆ คันนิสัยเป็นแนวนี้อยู่จั่งซั้นแล้วถูกต้องเจ้าแล้ว เข้าเรือนปั๊บ เผลอเหี่ยวใส่เรือนปั๊บ เว้าแล้วทำท่านอนหลับ ฟังบ่หูนั่น หือ ยามเว้าให้ทำท่านอนหลับ นิสัยบ่ดี ฟังบ่หั้นบอก ฮะ มึงเซาขี้ใส่เรือนเซาเยี่ยวใส่เรือนมึงจั่งสิได้นอนในเรือน ยังเยี่ยวใส่เรือนอยู่ก็นอนเลี้ยงยุงอยู่ทางนอกเรือน ถูกต้องแล้วสำหรับหมาบ่มีวินัย หมาผมสองตัวที่ถูกรถเหยียบตาย ยามปวดขี้ปวดเยี่ยวชวนให้คนพาไป ตัวใหญ่ ค็อกเกอร์ผสมพุดเดิ้ล คันเรานั่งอยู่นี่มันนอนหมุนตัก คันมันปวดเฮาว่าปะว่าลุกแล่นกุยตุ้ยกุยตุ้ย คันบ่ปวด เจ้าปะเข้าไปบ่มีลุก บ่มีไป ไปแล้วบ่ได้ไล่กลับมา ไปแล้วเฮ็ดธุระเจ้าของคันเฮาว่าปะว่า <coughs> แล่นกุยตุ้ยกุยตุ้ยออกหน้าเฮา ครับสวัสดีครับพี่น้องยี่สิบสามท่านครับ บ่มีแนวเฮ็ดจ่มให้หมา หมาตัวละสามหมื่น ขี้ทั่วทีปทั่วแดนเหี่ยวทั่วทีปทั่วแดน เผลอบ่ได้ นอกเรือนบ่ขี้บ่เหี่ยว เขามาขี้มาเหี่ยวใส่ในเรือน แก้ไขแนวใดวิธีแก้ไขมีผู้รู้บ่ครับ หรือค้อนนำนำอย่างเดียวบ่ มันมีวิธีฝึกวิธีแก้ไขดีดีเนี่ยเนียบเนียบเนียนๆกว่านี้บ่ครับ แนะนำแหน่ครับ เจ้าของเขาเซาเลี้ยงเขาเอามาให้ เขาซื้อมาสามหมื่นห้า เขานายมันขี้มันเหี่ยว เปิดประตูเรือนปั๊บ หลอยเข้าไปขี้ใส่ในเรือนไปเหี่ยวใส่ในเรือน หมาพันธุ์นี่ ตัวอื่นเป็นบ่บุ รึมันเป็นแต่ตัวเดียวนี่บุนี่ มีผู้รู้จักวิธีแก้ไขหมาขี้หมาเหี่ยวแนวนี้แนะนำแหน่ครับ เดินดินเดินหญ้าก็บ่ขี้บ่เหี่ยวใส่เดะ หม้องไหนเป็นปูนสะอาดสะอาดแล้วเลามักเลามักสะอาด แต่ว่าหั้งชอบสกปรก หม้องขี้หม้องเหี่ยวเลาเลาสิบ่ขี้บ่เหี่ยวใส่หม้องสกปรกว่าซั่นตั่วนางอันนี้ ผู้อื่นเลี้ยงมันเป็นจั่งใดบุ เขาซื้อมาสามหมื่นห้าเขาเซาเลี้ยง เขานายมันขี้มันเหี่ยว เขาเห็นผมเลี้ยงหมาผมสองตัวที่รถเหยียบตายนั่น กินข้าวมื้อละเที่ย กินยามมื้อเช้าแล้วยามมื้อแลงยามเที่ยงบ่กินอีก สองรถเหยียบตาย ปวดขี้ปวดเหี่ยวนี่บ่ไปเอาเอง ชวนคนพาไปบ่ได้จูงไป แล่นออกหน้าเรา ขี้แล้วเหี่ยวแล้วบ่ได้เอาเสียเอาค้อนไล่ตีกลับคืนเดะหมาผมสองตัว ขี้แล้วเหี่ยวแล้วก็แล่นกลับ คันเราว่าปะมันก็กลับ คันเราบ่ว่าปะก็ย่างเลาะหาเล่นอยู่หั้นล่ะ หาบ่พ้ออีกดอกคือหมานิสัยดีดีแนว คือว่าหมามันก็ส่ำหมา แต่ว่าหมาที่เหนือกว่าหมานั่นก็มีอยู่ พู้น เราเว้าทำท่าบ่ได้ยินเฉย มันรู้เรื่องอยู่เดะครับ แต่หั้นบ่เฮ็ดนำ เราบอกให้เมีบก็เมีบ บอกให้คลานก็คลานอยู่ แต่ว่าบอกให้ไปหาขี้หาเยี่ยวหั้นบ่ไป ดึกใส่ในเรือนลูกเดียว มีผู้มีประสบการณ์ สี่สิบสี่ คนที่ชมช่องผมอยู่ตอนนี้ มีผู้มีประสบการณ์ในการแก้ไขปัญหาหมาพันธุ์นี้ ขี้เยี่ยวบ่เป็นหม้องเป็นที่บ่ครับ เพราะมันบ่ได้ฝึกมาแต่น้อย ผมบ่ได้เลี้ยงมันมาแต่น้อย นี่ล่ะมันใหญ่ส่ำนี้เขาเอามาให้ ผมเลี้ยงบ่ทัน เลี้ยงมาบ่ทันพอปีอยู่ จูงก็บ่เป็น เขาบ่เคยจูงมัน แต่คันหมาตัวมันจูงเป็น ตัวมันฉลาด บ่เคยจูงมันก็จูงเป็นว่าแต่เชือกถูกคอ หมาผมสองตัว ที่ว่ารถเหยียบมันตาย ว่าแต่เชือกถูกคอจูงเป็นปานหยัง บ่ได้ลากบ่ได้แก่บ่ได้ดึง ย่างไปธรรมดาคือบ่มีหยัง เขาเจ้าฝึกกันแนวใดฝึกหมา มันมีแต่ค้อน ด้ามเสียม นำลูกเดียว เอาให้ร้องเอ็งๆไปเลย <laughs> แต่ว่าผมเคย ผมเคยเบิ่งรายการซุมครูทหารฝึกหมาเขาว่าให้ตีให้ย้านมัน เฮ็ดให้เขายอมรับ ให้มันยอมรับว่าเราเป็นหัวหน้ามันเป็นเจ้านายมันให้ได้ว่า แต่บ่ทันได้ลองสูตรนั้น สูตรเล่นนำให้มันไว้ใจเรานี่ผมเฮ็ดแล้ว ให้มันไว้ใจเรา ให้มันมีความรู้สึกว่าเรากับมันเป็นหมู่กัน ให้มันสนิทกัน มันสิเล่นนำเราคือจั่งกันกับเล่นนำกันกับหมาคือกัน คันเราเล่นนำมันแนวนั้น มันสิบ่ไปหาเล่นนำหมาทั่วไป เราบ่ออกนอกบ้านมันก็บ่ออก ผม ผมเฮ็ดมาลองเบิ่งแล้ว หยอกมันเล่นมัน เล่นนำมันหยอกมัน เอาเราเป็นหมู่ มันก็สิบ่ไปหาเล่นนำหมาคือกัน มันสิเล่นตั้งแต่นำคน แต่ก็บ่เล่นนำคนทั่วไป เล่นแต่นำเจ้าของอย่างเดียว เล่นนำเจ้าของประจบเจ้าของแล้ว เมื่อยก็ไปหาหม้องนอนอยู่ส่วนของเจ้าของ แต่ว่าตัวนี้ผมสิฝึกท่าใดมันใหญ่มันเฒ่าแล้วจั่งได้มาเลี้ยง บ่ได้เลี้ยงมาแต่น้อย คันเลี้ยงมาแต่น้อยบ่หนักใจเลย อันนี้มันเฮ็ดจนเป็นนิสัยเป็นสันดานของมันแล้ว เราสิแก้ไขกันแนวใดบัด เอาไปปล่อยวัดก็สิเป็นภาระของหลวงพ่ออีก สิยากแม่ออกอีก เมี้ยน เขาเห็นสายเลือดสายพันธุ์มันก็สิมีผู้อยากได้อยู่ บ่รู้จักนิสัยสันดานมัน คันรู้จักนิสัยมันแล้วก็สิ โอ๊ย เอามาเอาคืนมาเอาคืนสิว่า ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ยี่สิบสี่ท่านครับ ที่ยังชมอยู่ บ่มีเวียก พักเบรกพักผ่อนรอผู้โดยสารมา ขึ้นรถทัวร์ช่วงยามมื้อแลงสองทุ่ม เลยมานั่งจ่มนอนจ่มให้หมาซั้นเดะเย็น สาเหตุมันผู้มาทีหลังหวา หาผู้มาทีหลังบ่รู้เรื่อง บ่แม่นจ่มให้หมาดอกปรึกษาหมู่เจ้าหั้นห่ามีผู้ชำนาญการเลี้ยงหมา มาเบิ่ง ช่องผมคนเมืองสาเกต ว่าสิแก้ไขมันแนวใด เอาหมาใหญ่มาเลี้ยงบ่แม่นเอาหมาน้อยมาเลี้ยง ผมเปิดประตูให้อย่างนี้เขามาเหี่ยวใส่เดะคันเผลอ คันเราบ่เผลอบ่เหี่ยว <laughs> คันเผลอเปิดประตูปั๊บนี่ มักปานหยัง เขามาเหี่ยวใส่ในเรือนพื้นกระเบื้อง <laughs> จั่งใดจั่งเป็นนิสัยแนวนั้นผมเกิดมาจนเฒ่าปานนี้ผมก็ฮ้อเคยพ้อเคยเห็น หมานิสัยแนวนี้ ทางนอกพื้นพื้นปูนคือจั่งหม้องมันนอนมันบ่ขี้บ่เหี่ยวเดะคันเปิดประตูเรือนไว้ <laughs> มันสิเข้ามานำใส่พื้นกระเบื้องทางในเรือน หมู่เจ้าเคยเห็นบ่ของหมู่เจ้าแนวนั้น สิบห้าคนเบิ่งอยู่ตอนนี้ครับ เคยพ้อบ่ ผมก็ฮ้อเคยพ้อเคยเห็นนั่นล่ะสี่สิบเก้าปีเกิดมา ผมสิแก้ไขมันจั่งใดอะ มีการหลับตาน้อยเสียงเบิ่งเราเป็นระยะระยะ แสดงว่าบ่มีผู้ใดมีประสบการณ์ในการแก้ปัญหาหมู่แนวนี้ มาเบิ่งยี่สิบกว่าคนบ่มีผู้ใดออกความคิดเห็น ผู้กินซี้นหมาสิว่าปิ้งเลยสิว่าหั้นแหล้ว <laughs> ยอดซี้นแม่นหมา ยอดปลาแม่นเอี้ยน คนโบราณว่า หมู่เจ้าเข้าใจบ่ ยอดซี้นแม่นหมา ยอดปลาแม่นเอี้ยน เอาไปเฮ็ดเป็นการบ้านเด้อผู้ใดบ่เข้าใจ คำคนโบราณ ยอดซี้นแม่นหมายอดปลาแม่นเอี่ยน อยู่ใกล้ผู้เฒ่าก็ไปถามผู้เฒ่าเบิ่งบ่ทันได้เฉลยดอกมื้ออื่นจั่งสิเฉลย เป็นหยังจั่งว่ายอดซี้นคือหมา ยอดปลาเป็นหยังคือจั่งว่าคือเอี่ยน คนไทยสิว่าเดะว่าอะไรล่ะเอี่ยน <laughs> เอี่ยนเป็นตัวยังไงสิว่าเดะบัด <laughs> เป็นตัวยาวๆนั่นแหล้วเอี่ยน ตัวยาวๆกลมๆ โอ้ย คันบ่แม่นอยู่ในเรือนคนสิว่าข้อยเป็นบ้าอีหลีคันแม่นข้อยอยู่ บขส. คือเก่า จบเจียข้อยมาหลีหัวอยู่ในเรือน เอาพอร้อนอ้าว สิบสามนาทีแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับไปก่อนเด้อ